สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการหาความดันที่กระทำต่อถังแล้วถังเปลี่ยนรูปนะครับ เรามากดตรงนี้นะครับ SolidWorks ครับ กดแล้วก็มากดตรงนี้ครับ แล้วกดตรงนี้นะครับ
แต่ว่า
แล้วเรามาเลือกที่ New นะครับ แล้วเรามากดติ๊กถูกนะครับ
บริษัทที่ไอ้แม่งเรียกแบบ
แล้วเรามาคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วเรากดอันแรกครับ แล้วเราเลือกอันที่4ครับ
เฮียมันไม่มีรูปให้กูเนี่ย
แล้วมากดตรงนี้ครับ
ไอ้เฮียแม็กก็ใส่ไม่ได้
แล้วก็มากากบาทออกเลยครับ
แย่งทำไร
หลังจากนั้นเรามาคลิกตรงนี้ครับ
มีอย่างเงี้ย
กดอันที่2นะครับ
กูรอเพื่อนทำงานอยู่เด้งเฮ้ยมึงฟังไว้
เรามากดที่ใต้ถังนะครับ แล้วเราติ๊กถูกครับ
คอมมีเครื่องเดียวรอแป๊บดิ
แล้วเราก็มากดตรงนี้ครับ คลิกขวาครับ
โอ้
กดอันนี้นะครับ เราครอบนะครับ ครอบชิ้นงาน เรามากดติ๊กถูกนะครับ
วิไอ้ตานี่ไงสาวหอยไป
แล้วเรามากดตรงนี้นะครับ แล้วเรามากดอันที่4ครับ
ปากกาดอกปากกาดอก
นี่นะครับ มันจะเกิดความดันที่กระทำต่อถังนะครับ ทำให้ถังเปลี่ยนรูปนะครับ มันจะเปลี่ยนรูปได้ดังนี้ครับ เกิดจากการยุบตัวของถังครับ แล้วมากดตัวนี้ครับ คลิกขวาครับ กด แล้วมากดอันนี้นะครับ นี่นะครับ ภายในถังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ไอ้ตัวเอง